ไทยเหรียญฟอคลิฟท์สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ มาเยี่ยมชมสาขาเปิดใหม่นะครับ ชื่อสาขาปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ซึ่งเราเปิดในลักษณะเป็น Maintenance Shop นะครับ สาขาปู่เจ้าสมิงพรายของเราเนี่ยตั้งอยู่นะครับ เลขที่ ยี่สิบแปดทับสี่ หมู่ที่สองครับตำบลสำโรงกลางอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนปู่เจ้าสมิงพรายเลยครับ เอาละครับทำไมเราต้องมาเปิดสาขาที่นี่นะครับ เราต้องบอกงี้ครับว่าสาขาปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยนะครับ โซนนี้นะครับ รถติดมากนะครับ รถติดมากนะครับ ในช่วงเวลาเช้าเย็นเนี่ยรถติดนะครับ โดยเฉพาะที่เนี่ยนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมจะค่อนข้างเยอะนะแล้วรถบรรทุกนี่บอกเลยนะฮะโอ้โหวิ่งกันวันหนึ่งเนี่ยนะครับ หลายร้อยคันนะครับทำให้การจราจรที่นี่เนี่ยบางช่วงเวลานะครับ เป็นอัมพาตนะครับเราก็เลยตั้งสาขานี้ขึ้นมานะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ได้ง่ายต่อการเข้าบริการให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ และเราต้องบอกนี้ด้วยนะครับว่าสาขาตรงนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราตั้งเสร็จปุ๊บอยู่ตรงกลางเลยนะฮะอยู่ตรงกลางของโซนอุตสาหกรรมที่นี่เลยนะครับ แล้วมันก็จะช่วยลดเวลาในการเดินทางให้กับทีมช่างของเราครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทีมช่างของเราอยู่ใกล้ ลูกค้าก็จะอุ่นใจนั่นเองครับและในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมสาขาปู่เจ้าสมิงพรายของเรานะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างตามมาเลยครับ ในส่วนสำนักงานนะครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับที่คอย standby นะครับ คอยรับเรื่องติดต่อเรื่องต่างๆนะครับ เรื่องการแจ้งซ่อมนะครับ ให้กับลูกค้าตลอดนะครับสำนักงานเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำตลอดเวลานะครับสำหรับสาขาปู่เจ้าสมิงพรายของเรานะครับ ที่เปิดในรูปแบบ Maintenance Shop นะครับ เราก็จะมีอะไรนะฮะอะไรที่เราสต็อกไว้ เรามาดูครับว่าอะไรเรามีโดยคร่าวๆนะครับ ประมาณไหนบ้าง จริงๆแล้วสาขาปู่เจ้าสมิงพรายของเราเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้สำนักงานใหญ่เราเพียง สามสิบ กิโลนะฮะซึ่งสำนักงานใหญ่เราจะอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับ เราก็จะมีพวกยางอะไหล่นะครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับ รวมถึงจะมีพวกของเหลวต่างๆนะครับ ที่เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะที่ใช้ในการเปลี่ยนถ่ายกับลูกค้านะครับนะมีสเปรย์มีทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับการ maintenance นะครับ และอะไหล่ชุดนี้นะครับก็จะมีการเติมนะเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ store ที่เป็นสำนักงานใหญ่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามี maintenance shop ที่นี่นะครับ เรื่องอะไหล่เรื่องการเปลี่ยนถ่ายรวมถึงเรื่องระยะเวลาในการเข้าไปบริการจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสาขาปู่เจ้าสมิงพรายของเรานะครับที่เรียกว่ามาตั้งอยู่ตรงใจกลางเลยนะครับที่ไหนรถติดเราก็จะพยายามไปเปิดสาขาที่นั่นนะครับและแน่นอนครับว่าสาขาของเราก็จะมีเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงลูกค้านะครับเพราะเราเชื่อมั่นว่าถ้าหากช่างอยู่ใกล้ท่านท่านก็จะอุ่นใจเพราะความรวดเร็วการเข้า service เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องงานบริการรถยกด้วยนะครับหวังว่าสาขานี้จะได้รับใช้นะครับลูกค้าที่อยู่ในโซนนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ และในวันนี้นะครับผมก็มายืนยันกับทุกคนว่าสาขาปู่เจ้าสมิงพรายของเราพร้อมให้บริการลูกค้าโซนปู่เจ้าโซนพระประแดงเรียบร้อยแล้วครับ